ลูกลูกขี้ดื้อ
บึนบึนอยู่
มึน ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุคน กลับมาพบกับผมอีก คือเก่าครับหายไปโดนครับกับเตเม่ Channel ว่าโดนเตือบขึ้นแล้วหลายเดือนอยู่บ่ได้ถ่ายคลิปลงนี้ ได้มื้อนี้ได้ ยำบักม่วง กับอิหยังก็เพราะว่าผัดไข่ใส่แตงว่าซั่นมันแม่นบ่นี่ มันผัดถึงมันอิหยังบ่นี่ มาครับกินได้ก็ครับพี่น้อง มามากินของกัน รอบดึกเด้อพี่น้องบ่แม่นรอบเช้าเด้ กับ กับข้าวเหนียวพี่น้อง ได้ข้าวเหนียว เอามาพี่น้อง หิวข้าวแล้ว
เอ้ยเอ้ยมาเด้อ มันต่ำโว้ย
กับนี่ของมันตบท้ายหน่อยนึง ม่วงนี่แหละพี่น้อง เอามากินข้าวกับผม ผมอาจจะเหงานิดนึงนะพี่น้องก็ยังโจรนี่พี่น้องคู่มือนี่ เป็นไห้ครับคู่มือนี่ โจรก็คักนี่แหละคันเขาไปในเมือง
เอ้ยต่ำประตู
นะ คิดอยากอยู่ดิพี่น้อง เลยมาใส่รอบเด็กสุพี่สุน้อง ตำบักม่วงพี่น้องแซ่บๆเลยจวดๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ผมบ่มีอัน หอมหัวแดงก็เลยเอาหอมนี่มาใส่ มากินกับตัวนี้ผมมีหอมหัวแดงพี่น้อง เอามา จวดกันรถพี่น้อง
โอ้ยมันขี้ดื้อ อีมี่ออกมาไหม โอ้ยนัว
ลูกก็ดื้อดื้อพี่น้อง
อย่าเลี้ยวมึง หยุด หาแต่เงียบดำๆ ถ้าไหนท่าผีมันจะมุนปลั๊กไฟ
ก็คือพี่น้อง
ไป ไอพี่พี่ เบิ่งลูกด้วยมัน
เขารถเกี่ยวพี่น้อง เขาฟังก่อนปะ
หนูอยากเข้ามือเขาก่อนไม่เขาหน่อย
ลูกหน่อยพี่น้อง ย่างเหมือนมันก็ได้สี่เหลี่ยมนึง ย่างเด่นอ้อมเฮี้ยนเลยพี่น้อง มันก็ในหอดเวลาย่างอยู่
เอามันตัดสิไอ้มี่
ตำบักม่วงพี่น้อง รอบเด็ก
ไอ้มี่มันตัดสิคือดังจริง
บ่เบิ่งเนี่ย บอกเบิ่งเบิ่งกล้องกูไหม
มันตัดตอนนี้ไอ้อยู่บ่
เอามันตัด
เออ
มันก็ตัด
เดี๋ยวมันตัดเดี๋ยวนี้มันบ่มีเลขนี่ โอ้บ่ทันตัดนั่งอยู่หั่นล่ะ
รีบตัด
<laughs>
โอ้ตาย ขอโทษขออภัยพี่น้อง ถือตัวจนได้พี่น้อง เขาเนี่ยมันเป็นเขารถเกียวพี่น้อง
มีแต่มัน
มีแต่หมักงาพี่น้องเขา เขารถเกียวมีแต่หมักงา ย่ามกินก็เก็บน้ำพี่น้อง อันนี้ก็เก็บน้ำย่ามกินก็เก็บน้ำพี่น้อง มันก็เลยต้อง เบิ่งแหน่หน่อยพี่น้อง
เอ้ยบักไฟโอ้ยเนาะ
เรื่องหมักงาตึ้งหิน
ไปหาป๊าป๊า เออ แม่ป๊าป๊าเฮ็ดหยังไปเบิ่งดู
นี่นะพี่น้องจะหมักงา
นี่มันคือขี้ตำแห้งเลย
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ด้วยท้ายลงโดนแล้วผม
เข้าไปอีกแล้วนั่น
ยากหลายแนว ซึ่งลูกซึ่ง งานช่วงนี้ว่างงานพอดี ได้คือปอดคลิปพี่น้อง
ไอพี่ผู้ใดอยู่ในกล่องแล้ว
มากวนยังกว่า มากวนยังไปก่อน ไปบึ้นบึ้นมึงอื่นบ่ได้เตี่ย ปวดให้พี่น้อง
กับหัวน้ำจดตัวตัว
แต่นอนก็ยังบื้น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 อยู่พี่น้อง ลูกผมโอ้ยเป็นไห้ครับ ผมพาไปอยู่รถน้ำนี่มักขนาด ไม่ยัง
เฮ็ดหนัง
เดี๋ยวยัง
อยากกินน้ำเลยมัน เพิ่งเคยเห็น ก็เดี๋ยววงจากแน่แต่มี
อืมแล้วกวนพ่อมั้ง กินเขาอยู่ยกกวน
แนะนำชื่อซิหนูชื่ออะไร ป๊าป๊าจำชื่อหนูได้ไหมเป็นคนตั้งอ่ะ อลิสา หนูทำอะไร สื่อสันมาก
อืม อืม
นักเลง ถ้าผีว่าออกมาแล้ว
นี่ยังก็มากดเข้าหมดเนาะ
ลาไปเลยได้มันก็กลับไปหมองเก่าเนาะ
มันหยัง
เพราะแม่นอยากนั่งตักทำตีเบิ่งสายตาอ่อนนะ
กินปะ บ่ข้างไหนกินดอก
ดึงอีกแล้วไอ้พี่ เห็นเสียงแล้วนั่นแล้วมันสิบอกพอมันเบิ่ง
ได้การเยอะที่พี่น้อง
กินให้หมดนะ
แต่ว่าเมนูบักแตงนี่ต้องหาเนื้อมาผ่าใส่พี่น้อง มันคือเลย
ข้าวไม่เหนียวหมูก็ดีเลย ออกมาเร็วเบิ่งก่อนนะ แม่นี้นี่จากเด้ออยู่นี่เด้อ
บักม่วงนี่กินหลายบ่ได้พี่น้องรอบดึก เดี๋ยวสิได้นอน รับค่าในห้องน้ำพี่น้อง
นี่มาเร็วหาแม่มา
อยากอยู่แต่ว่ากินหลายบ่ได้
หาแม่แม่มา
เอาพ่อจำพอดีพี่น้อง
อันนึงก็ดึงไว้อันนึงก็บ่ให้กิน
มันหยังอยู่นี่
เป็นเสียงที่
มันหยัง
เบิ่งน้ำเขาแน่เขาบอกเบิ่งเสียงไฟ
มันหยัง แสงไฟหยัง
นั่นเด้ไฟสี เปิดให้เบิ่ง
บ่เคยเห็นติ เพิ่นก็เปิดให้เบิ่งแล้ว
เขาบอกเป็นหนูอยากให้ท่านผู้ชมดูว่าอีกนี่
อืมอืมอืม
ถ่ายทานี่ไว้ก่อนนะ
อืม ยามที่เก่ามากมากวดมากวดพี่น้อง
เอมี่
อืม
เนี่ยทาไปเดี๋ยวสองพอ
เวลาเฮาบ่อน เฮ็ดหยังนี่เวลาเฮาอยากเล่นนำนี่ติ จ้อยก็บ่เล่นนำเฮา
อยากเขากล้องนิสัยเพื่อน
เวลาเฮาเฮ็ดหยังนี่มากวนเฮาไวไว ลูกก็ได้
พรุ่งนี้ทำคลิปอะไรดี บอกเขาไป
น้ำปลาแดกพี่น้อง
อ้าวประเดี๋ยวเขาเบิดขวดแล้วบอก
น้ำปลาแดกเบิด มันได้ใส่น้ำปลาแทนรสชาติมันก็ได้ บ่ปานใดพี่น้อง ยำบักม่วง หยัง แต่ก็ได้กันก็พี่น้อง มันหยังเจ้าหยัง
อย่าไปขวงหัวมาหาแม่ไปว่า
อืม เขาบ่แซ่บเที่ยพี่น้อง เอาผัดนิดหน่อยนี่มากินข้าวบ่แซ่บจักเที่ย
เอมี่ มาเมืองกองผีมา
เอาหวัดดีพี่น้องเนาะอยากสิหยัง
บอกชื่อจริงหนูดิ
อยากสิหยัง ฮะ อยากสิหยัง บังกล้องเนาะ บังกล้องนะอยากสิหยัง
ให้พ่อแนะนำชื่อลูกสิ ก่อนจบคลิปแนะนำชื่อลูก เฮ้ยเออ อุ้ยเสียงข้าง เอมี่ เอมี่จ้า พี่จ้า พี่จ้า แม่มา มี มีมี่เอ้ย สนใจแล้วพอได้อวันนี้ พี่แม่ บุญ เสียงรถ บุญพื้นมาพี่มะ เฮ้ย อะไร
กินไปกินมาอิ่มเป็นเรื่องพี่น้อง
มาเลยสุด มา เออมาพี่วันนี้ ปิ่นไปให้
ชีวิตลูกหน่อยจังซี่ล่ะพี่น้อง ทั้งมื้อแกนอนตะเวนก็สบายแน่ อันมื้อใดแกนอนเดินนี่เตี้ย ว้า ไอ้บัวเอื้อตาคุ้มตาแลได้ส่วน
ไปเราคงตาเลยแน่ไม่พอ เฮ้ยมาพี่ เสีย เอมี่ เบิดแล้วมันบ่พักอันเนี้ย เดี๋ยวจะอัน
สองสาม
สองสามอันพ่อใส่ออมสิ ไปแต่เฮ็ดใส่อัน ผ้ามันสิเฮ็ดผ้าเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดผ้ามันจะบ่มี
ตบท้ายด้วยบักสมพี่น้องบัด อืม
อืม ปลาแดกเบิดแล้วแม่เลยบ่มีปลาแดก ว่าตำปูนเด้อ ไม่สิตำปะปะมันมาไหม
ว่าเจ้าแก้วมากินกับบักม่วงพี่น้อง ลืมไหมว่าจะมากินกับบักม่วงลืมไหม ก็มากินซ้ำ แล้วมีดก็ลืมไหมพี่น้อง
จะใช้ใคร
เรียกว่ามีดไหมพี่น้อง เออมาปื้นปื้นอยู่นี่ล่ะ พี่น้องเบิ่งเอาเลย
เห็นเพิ่นเห็นหน้ามันดูมันเห็นหน้าอย่างเงี้ย
ลูกพี่น้องเป็นคือจังลูกผมบ่มึงดูคน บื้นบื้นอยู่เบิดมื้อ หมอแต่ได้สี่เดือนนึงเด้นี่ ข้านยังกันเปลี่ยนดิพี่น้อง
ดังกับบัง
อ๋อมันขึ้นนะเนี่ย ย่างเสยพี่น้อง มันบ่ได้ขึ้นก็ยากให้ เลยต้องเอายกขึ้น
มึนมืนหนึ่ง
แต่ว่าเอาขึ้นด่วนเอาขึ้นแป๊บๆนึงก็เอาลงพี่น้อง ขึ้นด่วนบ่ได้ ได้อย่ากล่อม เนาะพี่น้องกินบ่ได้ดอกสองหมากนี่บ่มีมีดมีดก็บ่มี พริกเกียก็บ่มีลืมออกมาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากหน่อยนึงพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำแหน่
เอาให้ลูกบายบายกล้องแล้วแม่เขาเครียด
อย่าลืมนะพี่น้อง เพียงพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุน ให้กับผมเนาะ ช่วงนี้ผมมีงานอยู่ กดไลค์กดแชร์กันหลายๆเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วเด็ดไหน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไหนยัง ไหนยัง ไปแล้วพี่น้อง นี่จากมัน